คลิปนี้นั้นมีสาระที่เกี่ยวกับเกม Animal Revolt Battle Simulator หรือว่าเกม ARBS เท่านั้นสำหรับคนที่อยากรู้ข้อมูลของเกมนี้ อาจจะมีคำหยาบคายก็ไม่เล็กอะเยอะเลย และอย่ามัวรอเพราะแสงดำสั้นไปดูคลิปกันเลย <laughs> ทำเสียงกันออกมาว่าจะ
นั่นมันตัวเหี้ยอะไรวะเอ้ยอย่าตกแบบนั้น โอ้ยเหี้ยนะข้างหน้าหน้าผาแล้วกูจะไปยังไงดีโอ้หักซ้ายหักซ้าย
กูกล้าละมึงเจอกู golla อุ้ยกูไปดีกว่ากูไปดีกว่า <laughs> มันตัวใหญ่กว่าเลย
กูจะฆ่าแม่งมึงตายมึงจะตาย
ดิบ หลบดิจิตอลโอ้โห
เจอกันดิโอ้มันหลบได้วะ
วิ่งเลย ตอนนี้กูรอดออกมาแล้วมันทำอะไรกูไม่ได้แล้วเย้เอาเฮ้ยเฮ้ยมึงจะทำอะไรอ่ะมึงจะทำอะไรตากล้องมึงทำอะไรมึงจะทำอะไรเฮ้ยอย่าขวางขวางขวางกูลงเลยรีบวิ่งวิ่งวิ่ง
กูจะแดกมึงมึงตาย ตุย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 เฮ้ยทำไมมันวิ่งเร็วกว่ากู
กูลาลากูลงไปเฮ้ยเฮ้ย
อ้าวไอ้ตากล้องกูติด
ดีแล้วดีแล้วเตะต่อไปดีมันจะได้แฟร์ๆเลือดควายไว้ไอ้ยา และนายโควาดโคก็ได้ตายเพราะสะดุดกล้วยล้ม
เรื่องไร้สาระนี่มันเก่งจริงๆเลยเอ้ย
ขอบคุณที่ชมนะ
กูประชดไอ้แม่ย้อย เอาเนื้อหาไปเลยนะ
อย่าไปฟังหมอนั่นกันนะทุกคนมาฟังโคตรพ่อโคตรแม่คนหล่ออย่างผมกันดีกว่าตัวนี้เป็นตัวที่ไม่มีการเปลี่ยนโมเดลเลยอยู่ตั้งแต่ตอนที่เกมเพิ่งเริ่มเปิดเหมือนกันเลยราคาลดลงมา2เหรียญจากตอนแรกนะเราจะเรียก golla ตัวนี้ว่า golla เบบีขี้งอแง ถ้าปรับสเกลให้มันตัวใหญ่แล้วก็มันจะกลายเป็นตัวที่โคตรพ่อโคตรแม่แต่โอ้ยมันโดนกัดหัว <laughs> แล้วก็ตายทุกคนดูตัวมันดีๆนะดูดู โอ้โห มันทำได้ไงวะ
มาว่า
โอ้ยเหี้ยมึงเมาคู่เลยอ้าวแล้วมึงกระโดดไปตรงนั้นได้ไงวะเนี่ย
ตัวตดมึง
ว่างบ้า
เอาไปไม่ตดบิดแล้ว โอ้กูลอยได้มึงยังไม่ตาย
โอ้ยอย่ามาแกล้ง
อ้าวยังไม่ตายนี่หว่ากูโดดขึ้นไปไหมเอากูโดดขึ้นไปทำไมรอบไม่ได้เอาทีนี้กูน่าจะตายจริงแล้วอ่ะ กูมาเยือนเกมใหม่เกมนี้มาสิไอ้แรดแรดเหรอคิดว่าตัวเองแรดนักเหรอมาเลย กูตกจากที่สูงไม่เป็นไรเลยเพราะว่ากูเป็นลิงเกม Beat Battle Simulator นะถ้าเป็นเกม ARBS แล้วก็นะโอ้โหแม่ง สับแรดแม่งสับแรดหัวขาโอ้โหทำไมมันจะล้างง่ายขนาดนี้วะ easy ว่ะ เรามาเจอกันอีกเกมแล้วนะไอ้แรดมาเลยโอ้โหมึงจะไถกูเลยอ่ะ อ้าวกูตาย
ข้อเสียมันก็คือตีตัวที่เตี้ยๆยากอย่างเช่น raptor เงี้ยตัวมันคนพอคนแม่เตี้ยเลย
เออเกาพุงสบายจังเลยอ่ะ
แน่นอนว่าเกม Battle Simulator นั้นราคาไม่ใช่สิ่งตัดสินว่าใครจะเป็นผู้ชนะเสมอไป raptor นี่ราคาน้อยกว่าลิง1เหรียญแต่มันชนะนะ
และ
และงูอนาคอนด้านี่ก็คือทีหนึ่งประมาณ
ฉก
15 HP หายไปคือโคตรเบา แต่วันนี้จะมาพูดถึง gollira Baby กันมาดูกันว่างูต้องฉกกี่รอบ ซึ่งกอริลลามันสู้ไม่ได้แล้วเพราะราคาก็ต่างกันมากประมาณครึ่งหนึ่งอะแล้วก็กอริลลามันก็เป็นตัวแพ้ทางด้วยเพราะว่ามันตัวเตี้ยไงกอริลลาตีไม่โดนแล้วก็ตายประมาณ
ฉก
11 ทีนะอ้าวแล้ว15คูณ11มันไม่ใช่300นี่นะมันไม่ได้ฉก11 ทีมันกลับด้วยเห็นไหมน่ะร้อยเลือดน่ะเห็นไหมไม่เห็นโว้ย
ให้ถามมึงว่าตะแก
เออตะกี้ไม่มีคนถามเราก็พูดคนเดียว เลือด350ถือว่าค่อนข้างจะเยอะถ้าเทียบกับตัวแค่นี้นะเป็น unit ขั้นหนึ่งนะน้องชาย
ใครน้องมึงไอ้สัส speed มันก็ค่อนข้างจะเป็นเทพผู้นำนะครับก็เร็วสุดแล้วอะครับไม่อยากจะโม้อะ
ไม่ใช่ว่าไอตัวข้างหลังมันติดเสาอยู่ไม่ใช่เหรอ
ก็เพราะมันแม่งโคตรโง่ครับคือผมเป็นลิงที่ฉลาดที่สุดในจักรวาลคือแบบอ้อมเสาได้อะ เอสมึงเอาคลิปใครมาเนี่ยเอาคลิปที่มันแบบทดสอบดีๆดิ
เออก็ได้ไอ้ห่านี่ อยู่ประมาณตรงกลางๆเลยนะ
ใครถามมึงไอเอส
แล้วใครคุยกับมึงล่ะไอ้ห่านี่โดนเข้าไปโดน มัน <laughs> ก็ speed ที่4ของเผานะจบ